สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับผม พามาเลี้ยงแพะ เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ เลี้ยงแพะเนื้อครับ ขายเป็นเนื้อ ชั่งกิโล วันนี้แดดดีมากเลย อากาศดีมากๆ ร้อน ร้อนจนไส้จะแตกอยู่แล้วครับผม นี่แพะ ตัวน้อยๆเล็กๆดูบรรยากาศท้องทุ่งท้องนานะครับ ชอบมาก ไม่มีความเครียดใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่มีเลย ตอนที่ผมไปทำงานเนี่ยโอ้โหเครียด ความเครียดสะสม นอนนึงนอนละเมอครับ นอนละเมอ แม่บอกว่านอนละเมอ โอ้ทุกวันนี้ไม่เห็น ผมนอนละเมออีกแล้ว เพราะความเครียดมันไม่มี เนี่ยครับ อยู่อย่างเงี้ยครับผม สบาย สบายใจ ตังก็ประหยัดใช้เอา ต้องประหยัดครับ ไม่ประหยัดก็ไม่ได้ ไม่เหมือนเงินเดือนครับผม แพะเนี่ย4 เดือนครับ กว่าจะคลอด 4 เดือนคลอด นับไปอีก5 เดือนถึงจะได้ขายลูก 5-6 เดือนถึงจะได้ขายลูกครับ เนี่ยครับ ขายไปแล้วชุดหนึ่ง ขายไปแล้วหลายหลายชุด แต่ล่าสุดที่ผมขายไปแค่2 ชุด ที่ผมกลับมาอยู่บ้าน ผมได้ขายแค่2 ชุด ก็มีแม่พันธุ์เนี่ย10 ตัว ก็ขายไป5 ตัว10,000 กว่าบาท ผมคิดว่าถ้ามีแม่พันธุ์สัก20หรือ30 20แม่พันธุ์เนี่ย ผมว่าประมาณ 20,000 กว่ากับ 30,000 ขายแต่ละชุด ขายแต่ละที น่าจะได้ครับผม ได้แน่นอน อันนี้อยู่ตกราว 13,000 5ตัว ช่วงนี้ราคาลงด้วยครับ ราคาเหลือ100จาก140 150ถ้า140เหมือนเดิมนี่ก็จะได้ประมาณ100ก็จะได้ประมาณสัก 55,000ครับ สัก 15,000 14,000 14,000 15,000 5-6 ตัว ถ้าเกิดว่ามีแม่พันธุ์อีก สัก20ตัวก็จะได้อยู่ ราวๆสัก 20,000 30,000ครับ 20,000 กว่าเกือบ 30,000 ประมาณ 27,000ก็จะโอเคอยู่ แต่ไม่หยุดเท่านี้ครับ ความมุ่งมานะของผมบวกกับความอดทน ผมจะเอาให้ถึง100แม่ก่อน มาดูซิว่า100แม่ จะเป็นยังไง จะได้จับเงินแสนกับเขาหรือเปล่าครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละครับ สวัสดีครับ